ลัคนาราศีมิถุนนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าจันทร์ที่13มิถุนายนถึงอาทิตย์ที่19มิถุนายน ต้องบอกกับชาวลัคนาราศีมิถุนแบบนี้ว่าดวงของคุณนั้นได้ดาวอาทิตย์นะครับโคจรมาทับลัคนาแล้วก็ไปได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนอกจากราชาโชคแล้วยังได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์นรเกณฑ์คือลัคนาราศีมิถุนเป็นลัคนาราศีรูปคน นะครับดาว1ดาว7หรือดาว5ดวงใดดวงหนึ่งหรือทั้ง2ดวงหรือ3ดวงมาทับลัคนาก็ถือว่าได้องค์เกณฑ์นรเกณฑ์ อธิบายความเป็นความรู้ให้ทุกท่านว่าคำว่าองค์เกณฑ์หรือนรเกณฑ์นั้นถ้าเป็นดวงกำเนิดก็หมายถึงบุญวาสนาดีมีความมั่นคงในชะตาชีวิตสร้างตัวได้รวดเร็ว นะครับแล้วมีโอกาสเจริญก้าวหน้าเจริญเติบโตไปได้ในทิศทางที่ดีส่วนถ้าเกิดเป็นดวงจรดาวจรอย่างเนี้ยก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ มันมีความสำเร็จมีสิ่งที่ทำให้คุณแฮปปี้เข้ามาแล้วถามว่ามันดีเด่นเรื่องใดก็ไปดูในคุณภาพของดาวในกรณีนี้เป็นดาวอาทิตย์ที่มาทับลัคก็อาจจะเป็นโชคดีในเรื่องของชื่อเสียงก็ได้โชคดีในเรื่องของการเงินจากสังคมแวดล้อมก็ได้ด้วยนะครับ อย่างไรก็ดีครับชาวลัคนาราศีมิถุนสัปดาห์นี้ถือเป็นสัปดาห์ที่ดีในเรื่องของการเงินชื่อเสียงการเป็นที่รู้จักของคนหมู่มากนะครับดาวพฤหัสยังคงลอยกลางฟ้าอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานอยู่กับดาวอังคารคู่สมพลนั่นหมายความว่าคนให้การนิยมชมชอบในตัวคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนการงานก็ดำเนินไปได้อย่างดีและยังเป็นสัปดาห์แห่งการตักตวงหาความรู้ต่างๆเพิ่มเติมด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับในสัปดาห์หน้านะครับการเงินจะดีตั้งแต่ต้นสัปดาห์ก็คือวันจันทร์ ดีไปเรื่อยๆจนถึงปลายสัปดาห์แสดงว่าคุณจะมีเงินทองเข้ามาตลอดมีโชคดีในเรื่องของการเงินมีความสำเร็จในเรื่องของการเงินแล้วก็มีความรู้สึกเบิกบานเมื่อการเงินมันมีความคล่องตัวยิ่งขึ้นนะครับ อย่างไรก็ดีครับชาวลัคนาราศีมิถุนสิ่งที่ต้องพึงระวังนะครับกลับเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายระวังเรื่องปวดฟันระวังเรื่องเจ็บหลังเจ็บหัวเข่าหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ นั่นแหละครับฟันอาจจะ ไม่ค่อยดีก็ได้ นะครับหรือถ้าเกิดจะ แก้เคล็ดซะสัปดาห์หน้าหาเวลาไปทำฟันไปขูดหินปูนซะก็ได้อันนี้ผมแนะจริงๆนะไม่ได้พูดเล่น นะครับหรือถ้าเกิดมี plan อยากจะทำมาตั้งนานอยู่แล้วจัดไปเลยในสัปดาห์หน้านี้เกี่ยวเรื่องของฟันนะครับเป็นเรื่องที่ผมให้ความสำคัญมากๆอันนี้เราว่ากันตามดาวตรงๆล้วนๆเลยนะ ส่วนในเรื่องของคู่ครองเรื่องความรักนะครับ ก็เป็นสัปดาห์ที่ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมิถุนแล้วกำลังจะเริ่มต้นความรักหรือมีใครมาชอบกันอยู่หรือคุณไปชอบใครก็ตามความรักน่าจะกำลังดำเนินไปได้ด้วยดีนะครับควรจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณสานต่อในเรื่องความรักที่กำลังจะผลิบานแล้วก็ดำเนินไปได้ด้วยดี ใครที่มีคนมารักมาชอบหรือคุณรู้สึกชอบใครพึงพอใจใครก็ตาม ดูตามรอบวงโคจรของดาวแล้วนะครับดาวความรักโคจรเป็นเกษตราธิบดีเป็นปัญจมหาบุรุษโยคเป็นโยคเกณฑ์ที่ดีแล้วก็ เป็นอุดมเกณฑ์อยู่กับดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน อยู่กับดาวอังคารได้คู่สมพลความรักกำลังดำเนินไปดีครับถ้าคุณมีไมตรีกับใครใครมีไมตรีกับคุณโอกาสที่ความสัมพันธ์จะดำเนินไปได้อย่างดีนั้นเป็นไปได้สูงทีเดียวส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วความสัมพันธ์ก็ยังไปได้อย่างดีก็ขอให้โชคดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล